สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมวนะคะ หลังจากเราให้อาหารพี่เหมียว กับลูกเขาปลาทูเนาะ เสร็จแล้ว น้องเขาก็จะกลับบ้านละเพราะเขามีลูกน้อยตัวเล็ก อยู่ที่บ้านอีกเพิ่งคลอด รุ่นน้องเขาเนาะ ตัวนึงกลับแล้วค่ะ แล้วพี่เขี้ยวเพชรเราก็เลยเหงาเลย <laughs> หายเลย <laughs> พี่ก็ไปแล้ว หนูตามไปไม่ได้นะ รถเยอะเห็นป่ะ ห้ามข้ามเลยนะ พี่สั่ง เดี๋ยวเขารถมันเยอะ เดี๋ยวกลัวเขาตามพี่เขาไป ค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาชมนี่เลยค่ะ นี่น้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าวที่เราหุงข้าวเนาะ เราก็เอาน้ำซาวข้าวเนี่ยค่ะ จะมาลดบอนเรานะคะ นี่คือบอนตัวเบบีเนาะ ที่เราปลูกไว้ นี่บอนกระดาษด่างเนาะ ที่เราได้มาต้นหนึ่งตอนแรกมีหลอดนิดเดียวใบเดียวนะ เราอบไว้ ค่ะ เขาก็โตแล้ว เราก็เอาน้ำซาวข้าว นี่พระราม ครับ สุรเสน อันนี้บอนสมุทรสาครนะคะ อันนี้ ขี่ไก่ฝรั่ง อันนี้บอนกาบเนาะ อันนี้ลูกไม้นะคะ อันนี้สีบุรีรัมย์สามต้น พญานาคราชนะคะ สองต้น สงขลาค่ะ อันนี้พรพระร่วง อันนี้พระนครนะคะ อันนี้นางดาวเพียงดิน ดาวเพียงดินเรามีสองต้นนะคะ ดาวเพียงดินได้มาเส้นบ้านร้านพี่โหน่งเนาะ มัคควานรังสรรค์นะคะ พญาพันวัง นี่สตรอเบอรี่สตาร์เนาะ นี่สุโขทัยค่ะ และก็สุรเสนนะคะ อีกต้นหนึ่ง อันนี้องคุลิมาลเนาะ โอเคค่ะ เราต้องไปหากระถางมาเปลี่ยนแล้วค่ะ เราเริ่ม เขาเริ่มโตแล้ว รากเริ่มลอยแล้ว อันนี้ในจานหนวดเขี้ยวนะคะ นี่ค่ะ โอเคค่ะ เราก็ไป ที่ต้นโน้นไปที่ต้นใหญ่กันต่อเลยนะคะ เดี๋ยวปิดตู้นี้ก่อนเนาะ อากาศหนาว ค่ะ เราก็มารดต้นใหญ่ต่อเลยนะคะ นี่คือน้ำซาวข้าวนะคะ น้ำซาวข้าว ที่เราหุงข้าวแล้วเนาะ เราซาวล้างข้าวสารเนาะ ปิดกันนะคะ ข้างนอกหนาวมาก ข้างในนี่อุ่นๆหน่อยนะคะ แต่ไม่ร้อนมาก รู้สึกร้อนมากแล้ว น้องเขาบางต้นจะเหี่ยว ก็เลยปิดทางที่ลมโกกหน้าต่างลงเลย แต่เปิดทางซ้ายทางขวาไว้ ให้มีอากาศระบายนิดๆไม่อบมากเนาะ พอรู้สึกอบมากแล้ว บางต้นเขาสู้ไม่ไหวเนาะ อากาศอบมากจะเหี่ยว นี่ค่ะ เช้าๆเนาะ เราก็มารดน้ำซาวข้าวต่อเลยค่ะ นี่นะคะ น้ำซาวข้าว รดให้คุณชายชนก่อนเลยค่ะ ทางเข้าเนาะ เดี๋ยวเราก็รดน้ำต่อ นี่ค่ะ คุณชายชนต้นหนึ่ง อันนี้ ง้าวกวนอูนะคะ อันนี้ หนุมานอมพับพา ฮกหลงแล้วนะคะ นี่ม้ากันทกะค่ะ ม้าลูกโตแล้ว นี่กุมภกันนะคะ กุมภกัน นี่หนุมานออกศึกนะคะ แล้วก็ หงหยกนะคะต้นนี้ อันนี้เศรษฐีสุพรรณนะคะ และ ตะละแม่กุสุมาค่ะต้นนี้ ต้นบนคือพลักนะคะ พลักก็ต้องเปลี่ยนได้แล้วค่ะ เริ่มจะใหญ่เนาะ แตกใบขึ้นมาอีกแล้ว รู้สึก เขาจะค้ำๆใบใหม่ เอ้ย เลื่อนมาหน่อยเนาะ โอเค พลักเรานะคะ สวยงามมากเลยลาย อันนี้สีบุรีรัมย์นะคะ สีบุรีรัมย์ อันนี้พระพันวษานะคะ แล้วก็ไก่สุดสงวนนะคะ ต้นน้อย แล้วก็กวนอู อันนี้กวนอูนะคะ กวนอูเขาจะสั้นเนาะ หน้าใหญ่กว่า ถ้าเหงากวนอูเขาจะแบบหน้าเล็กเนาะ เล็กกว่า แล้วนี่ค่ะ สีปาดนะคะ อันนี้จะแยกแล้วนะคะ มันมีสี่ สามสี่หน่อแล้วเนาะ ต้นละ อันนี้กวนอิมค่ะ กวนอิมแล้ว ทางนี้นะคะนี่ก็ฮกหลงเรานะคะ แตกต่อแตกหน่อขึ้นมาเยอะเลยฮกหลง อันนี้รวยล้นฟ้าค่ะ ลดไปเลยค่ะน้ำซาวข้าว อันนี้ เพชรพันล้านนะคะเพชรพันล้านเห็นปะเขาจะเขียวทั้งต้นเลย เขียวหมด แตกต่างจากอันนี้ค่ะฮกหลง จะแดงก้านดำเนาะ กระดูกขาว นี่ก็ยักษ์เอ้ยนี่ก็ลิงแล้วค่ะหนุมานองค์พระพายต้นหนึ่ง อ่าอันนี้ก็ลิงเรานะคะลิงลิงลิง <laughs> ลิงค่ะ อมพระพา ค่ะอันนี้สีเบญจรงค์นะคะเขาจะตระกูลเดียวเนาะคล้ายๆฮกหลงเลยรวยล้นฟ้า อันนี้ค่ะอันนี้ก็ฮกหลง โอเคค่ะไปข้างในต่อค่ะฮกหลงเราเนาะแตกยอดแล้วเด็ดใบเก่าทิ้งเนาะใบใหม่ก็แตก ลบไปเลยอันนี้นารายณ์เรืองภพนะคะ เนี่ยค่ะนี่ก็คือนารายณ์เรืองภพ เขาจะแตกต่างจากฮกหลงคือก้านเขาเขียวเนาะ อันเนี้ยฮกหลงกระดูกขาวไม่ใช่ก้านเขียวนะก้านแดงเหมือนกันแต่กระดูกขาวฮกหลงกระดูกเขียวนารายณ์เรืองภพ อันนี้ของขวัญเราเนาะใบใหม่แตกแล้วลดเลย นี่ค่ะฮองเฮาเนาะ ลดไปเลยค่ะต้นใหญ่มาก <laughs> สูงเลยค่ะ อึ๊บ นี่ดอนเจดีย์เราเนาะ เรา ใบเขาทิ้งหมดเลย เจอหนาวเจอร้อนก็อด ทดลองเนาะ แต่ใบนี้แข็งแรงก็รอเขาแตกแทงหน่อเนาะว่าเขาจะแทงหรือเปล่า ถ้าเขาแทงมาก็โอเคค่ะ มาค่ะ อันนี้ค่ะ มอง อันนี้มิ่งมงคลนะคะใบใหญ่มากเลย นี่บอนกาบเนาะ บอนกาบเรา นี่ค่ะก็หมดแล้วเนาะน้ำ เราก็มีตัว ทุกนี่ค่ะ อันนี้นี่บอลอะไรเนี่ยลายลาย บอลอะไรบอลอะไรวะ บอลอะไร <laughs> บอลเพชร <laughs> บอลเขี้ยวเพชร นี่ค่ะ อันนี้ให้นางไหมเนาะมันจะหมดแล้วนางไหม กับ นี่ค่ะจอมทัพเรา ดอกเขาติดเม็ดแล้ว เรามาทำนี่กันเนาะ ผสมเกสร เม็ดเขาเห็นแล้วเริ่มเต่งเนาะ ใครจะเอ๋สวัสดีท่านผู้ชมนะแก้วเพชร <laughs> ตามมาช่วยพี่เหรอ หนูลงมา มา เดี๋ยวดูตัวแสบเข้ามายุ่ง นี่อย่าขึ้น ลงลงลงหนูลงไปไปออกแล้วนะพี่ไปแล้วนะ หนู จะพาเขาออกไปก่อน เข้ามา ตัวยุ่ง ตาม อันนี้เราก็เหลือนิดนึงเนาะ นิดนึงก็ลด ให้ลดให้หมดเลยลดพี่ไก่สุดสงวนต้นใหญ่เราเลยค่ะ นี่ค่ะไก่ราชาวดี นี่ไก่ตัวงามเนาะไก่แก้วตัวงาม นางไหม ค่ะนี่ก็ หงสุวรรณนะคะ ลดไปเลย หมดแล้วค่ะ โอเคค่ะก็พามารับชมเนาะเช้าเช้า เอาน้ำซาวข้าวเนาะที่เราล้างเม็ดข้าวสารหุงข้าวมาลด หุงข้าวเช้าเย็นก็ลดได้เลยนะคะ เพราะว่ามีแร่ธาตุสารอาหารเยอะเนาะ นี่ค่ะเช้าเช้าชื่นใจไหมคะ กับเด็กๆของเรา <laughs> เนาะ นี่ค่ะ ข้างในนี้ก็อุ่นดีค่ะไม่หนาว พอดีพอดีเนาะ ไม่เย็นมาข้างนอกเย็นมาก <laughs> จะเอ๊ะเอ๊ะเนาะเปิดประตูให้พี่ดิ เปิดประตูให้พี่หน่อย เปิดประตูหน่อยพี่ออกไม่ได้ <laughs> ไป ไปยังเนาะ พี่ไปแล้วนะ หนูออกเปล่า มุดออกไปก่อนนะคะ เอ๊ะ เอ็ดมาแล้วเนาะ ดูดิไปแล้วเร็ว จะเอ๊ะอยู่ไหนวะ อยู่ไหนดูเล่นเล่น ออกป่ะ สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยเนาะ ค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเมนูแมวช่องน้องใหม่ช่องน้อยๆนี้ด้วยนะคะ หากพูดต้นไหนผิดไปไม่ถูกต้องก็ขออภัยด้วยนะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมนะคะ ปิดประตูตีแมวเลยค่ะ <laughs> เอ้ยลมมันเย็นมากข้างนอก ไปไหนละ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ